โอ้เจ๊อ้อมจะปอกทุเรียนไวมาก
ยัง
ฮะ ยังเครื่องยังไม่ติด
เครื่องยังไม่ลื่นเพิ่งจะสตาร์ท น้ำมันยังไม่ร้อน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะผม วันนี้ผมพา
ตื่นหรือยัง
FC มากินทุเรียนร้านนี้เลยนะผม
สะดวกมาก็ทักแชททางเพจร้านได้นะคะหรือโทรเบอร์ร้านได้เลยนะ
กับร้านทุเรียนร้าน เจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับ
เจ๊อ้อมเลยนะครับ
นี่เข้าไปสั่งซื้อในแฟนเพจได้เลยนะครับ
ดูแลลูกค้า
กับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับ
ทั้งหน้าร้านและหลังไมค์นะคะดูแลเองนะคะไม่มีแอดมินบอกนะ
วันนี้ลูกค้าเยอะนะครับผมมาก่อนเลือกก่อนได้เลยนะครับผม
ลูกผ่านมือเจ๊อ้อมหมดนะไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวผิดหวัง
นี่วันนี้เรามากับพี่หนุ่มเมืองชล Channel นะครับผม บุกร้านเจ้อ้อมครับ ดูลีลาการปอกของเจ้อ้อมนะตอนนี้ลูกค้าก็เยอะอยู่นะครับผม ส่งต่างจังหวัด
มีบริการจัดส่งไลน์แมนมีส่งพัสดุนะคะมีส่งทั่วไทยนะ
วันนี้ราคาขายกิโลกรัมละ180 บาทนะครับ
โอ้ลูกค้ายิ้มเลย
180 บาทรถก็เริ่มติดแล้วนะ ยังส่งต่างจังหวัดเหมือนเดิมใช่ไหมครับเฮีย
ส่งทั่วไทยส่งทั่วไทย
อ๋อวันนี้ออเดอร์เต็มแล้วเหรอครับส่งต่างจังหวัดนะครับเฮียบอกออเดอร์เต็มแล้วนะ
เป็นพรุ่งนี้
เป็นพรุ่งนี้
ถ้าสั่งวันนี้ก็จะได้เป็นพรุ่งนี้
ดูทุเรียนสักก่อนลูกใหญ่ๆเลยนะครับ FC แวะมาอุดหนุนได้นะครับพิกัดตลาดนัดเรือบินนะครับผมวันนี้ราคาขายกิโลกรัมละ180 บาทนะเป็นทุเรียนหมอนทองระยองนะครับผม
ทำไมแม่บอกนะบอก
ชอบเนื้อไหนสั่งได้เลยนะครับ
อันนี้มีขายทั้งปีไหมเจ๊อ้อม
แม่บอกแม่ บอก
ทุเรียนเจ๊มีขายทั้งปี
ที่ร้านมีทั้งปีจ้าหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะจ๊ะ
อยู่เมื่อไหร่ก็แวะมา
อย่างกับ ไอ้นี้เลขเกตเลยครับ
โอ้โหภูใหญ่ภูโต
สวย
จ้าสักครู่นะลูกค้า
วันนี้ผู้ช่วยเยอะ รอสักครู่นะครับได้กันทุกคนนะครับ มาก่อนมีโอกาสเลือกลูกสวยๆก่อนเลยนะพี่
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวแจกบัตรคิวก่อน
เริ่มแจกบัตรคิวแล้วนะครับผมลูกค้าเริ่มมาเยอะแล้ว เดี๋ยวงง เดี๋ยวลูกค้ามีน้อยใจนะ
สักครู่นะแม่ค้าเพิ่งจะเปิดร้านเหมือนกัน
นี่
1,818 บาท อันนี้เปิด บินแรกเลยครับอันนี้
อันนี้บินสองบินแรกไลน์แมนไปแล้ว
อ๋อบินสอง
ไปแล้วไลน์แมน มีส่งออนไลน์ด้วยนะพี่
อ๋อ อ๋อมีออนไลน์ด้วย
ใช่สามารถเข้าไปสั่งซื้อในแฟนเพจ ร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจ๊ก็ คอยไลฟ์สดแล้วก็อัปเดตราคานะครับผม ทุกวันนะครับเข้าไปกดติดตามรับชมได้ ไปเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ
เดี๋ยวมาปอกลูกไหน ลูกนี้ใช่ไหมแล้วก็คนไหนต่อสั่งได้นะ โทรมาสั่งได้
คน ไหนมาก่อนครับสองคนนี้เมื่อกี้
โอ้เล็กสวยนะเนี่ยลองเถอะ ขนาดนี้ก็ไม่ใหญ่นะลูกค้าขนาดนี้3 โลกว่า666 บาท
666 บาท
ลูกนี้เนื้อเกือบ2 โลนะทำเป็นเล่นทุกคน ลูกค้าลูกประมาณกิโลสั่งได้เลยจ้า สูงไปไหมถ้าสูงไปยูทูบเบอร์ก็เหมาไปเลย
<laughs>
จะได้มีที่ว่างปอกเยอะๆ
เดี๋ยวก็หมดเจ๊ เดี๋ยวลูกค้ามาอีก3
โอ
ค้นก็หมด
นี่ เม็ดรีบไม่รู้จะรีบไปไหน โอ้โห ดู
ขอบคุณครับ
ขอบคุณลูกค้าที่ช่วยอุดหนุนนะคะ ขอรีวิวหน่อยนะ สวยๆค่ะทุกคน
มาตอนนี้เจ๊เปิดร้านใหม่เลือกภูสวยๆไปก่อนเลยนะครับ FC อยากได้
สวยยันลูกสุดท้าย สวยทุกลูกคัดแล้วก็คัดอีก
5 ลูก 6 ลูก
หมอนทองพรีเมียม VIP เลยนะครับ
10 ลูกก็สั่งไปเลย วันนี้มีผู้ช่วยเยอะนะครับ
วันนี้วันหยุด
ผู้ช่วยเยอะ มีแต่หนุ่มๆเลยนะ รับสมัครสาวๆไหมครับเจ๊
เตรียมปิดเทอมด้วย
<laughs> มีแต่หนุ่มๆเลยนะครับเนี่ย
เราตาเขาไปเล่นสงกรานต์วันนี้
อ๋อ
วันสงกรานต์
วันนี้วันไหลนะครับผม
วันนี้วันสงกรานต์สมุทรปราการพระประแดงปิดร้านแล้วปิดบ้านแล้ว
มาเลยครับเนี่ย ลูกค้าบอกชอบดูเจ๊อ้อมปอกทุเรียนนะครับผม
ดูแล้วต้องชอบซื้อด้วยนะชอ้บแชร์ด้วยฝากแชร์ด้วย
ใช่ชอบซื อด้วย ฝากแชร์ใน แฟนเพจร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินด้วยนะครับ
แชร์ได้เลยแชร์ได้เลย
เข้าไปติดตามรับชมได้เลยนะ วันนี้มีทุเรียนสวยๆเลยครับผม มาก่อนเลือกก่อนได้เลยนะครับผม เช็คเนื้อก่อน แข็งไปนิ่มไปบอกได้เลยนะครับ ลูกค้ากดลงไหม
ถุงมือบอมเราต้องเตรียมถุงมือไหมลูกค้านั้น
เตรียม
ถุงมือนั่นน่ะเจ๊เคยเอามาเวลาให้ลูกค้ากดอ่ะมันยังปิดวางก่อน มาดูมาก่อน ต้องเตรียมทุกวันนะ
เดี๋ยวเตรียม
ลูกค้าเอาถุงพอดีนะคะ เอากรอบนอกนุ่มในอ่ะ กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในสวยๆ
เอา เตรียมทุกวันนะลูก แค่วันไหนบอกว่าเตรียมวันไหนไม่บอกว่าไม่เตรียม
ไม่อยากกินเนื้อไหนเลือกกันตามใจชอบเลย
อย่าตามสั่งเลยชอบแบบไหนสั่งเลยจ้า
ไม่ดีไม่สวยก็ไม่ให้ไปอีก
โอ้โหไม่ดีไม่ต้องออกไป เหนื่อยหิ้วโอ้สวยมากนี่นะลูกค้า จ้ะบอกไปเลยนะคะ5 โล 3
มาเลยครับทุเรียนสวยๆครับผม
โอนได้นะอย่างไร
โอนได้เลยนะครับ
เวลาให้แม่ลูกค้าดูก็หยิบมันให้เขาอันนี้ มันมีเยอะอยู่นะมีแบบที่ยังไม่แก่ก็มี มาร้านนี้สบายสบายเนาะพี่ไม่ต้องไปตัดต่อยากไปถึงก็ลงเลยนะ
ใช่ครับ คลิปผมนี่ไม่มีตัดต่อครับเจ๊
เพียวๆเรียวๆไปเลยนะ
เพียวครับ
อันนี้ลูกค้าชอบหาม พร้อมทานนั่นแหละ ถามลูกค้าก็แล้วแต่ใครจะเรียกอะเนาะ ถ้าแบบนี้แม่ค้าก็เรียกกำลังดีไม่นิ่มไม่แข็งกลางๆ
เอาเนื้อกำลังกิน พ่อค้าหาเนื้อให้ลูกค้าหน่อย
สวยค่ะ โอ้โหลูกค้าไม่บอกจะได้ยื่นให้ถ่าย
เดี๋ยวให้ลูกค้าถ่ายรูปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่ หลุม
นี่เจ้าของลูกนี้นะครับ
ผู้บ่าวผู้บ่าว
โอ้พี่บ่าวไม่มาเมื่อวานเนาะ เรื่องก็แจก
ได้ไหมครับ เห็นอยู่ในไลฟ์สดอยู่ อย่างเยอะ คนเยอะทุกวันครับเสาร์อาทิตย์เนี่ย อันนี้แค่เริ่มนะเนี่ย อันนี้ลูกค้ายังไม่ตื่นนะลูกค้ากำลังเดินทางมา แต่ยังไม่ถึงร้าน
พี่ปูนรับลูกค้าหน่อยแล้วเดี๋ยวลูกค้าลงทาง
ใช่มาเลยนะครับพิกัดตั้ง GPS ไว้เลยนะครับผมพิกัดตลาดนัดเรือบินนะครับผม ร้านเจ้อ้อมทุเรียนหมอนทองนะครับผม วันนี้180 บาทนะราคาขายอ่ะ เลือกได้ทุกลูกเลือกได้ทุกเนื้อ
เดี๋ยวตามสั่งเลยลูกค้าชอบแบบไหนสั่งเลย
ชอบแบบไหนสั่งได้เลยนะครับ บอกเพลินๆเลยนะเนี่ย นี่เห็นไหม
ได้ไหมลูก ครับครับโอ้เดี๋ยวไลน์แมนส่งไลน์แมนลูกค้าก่อน
ไลน์แมนถ่ายรูปก่อน
หนูช่างเนี้ยส่งลูกแม่เดี๋ยวนะ
<laughs> ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
ถ่ายเนี้ยลูกค้าก่อน อ๋อพี่ปูนพี่ปูนถ่ายไปทางนู้นหันมาทางนี้ลูก ทางกิโล อันนี้6 โลนะพี่6 โลกับ4 โลครึ่ง10 โลครึ่งเท่าไหร่คนละลูก
โอ้โหแต่ละคนมากิน10 โล10 โลนะ
1,890
สวยมากเลยลูกนี้
สวยมากครับ
ลูกนี้6 โลเรามาดูกันว่าจะได้เนื้อเท่าไหร่ทุกคน
โอเค
6 โลนะพี่เนาะพี่ช่วยหนูลุ้นด้วยนะ
ครับผม
เอาเท่าไหร่ดี2 โลครึ่งพอไหม เอาเนื้อสัก2 โลครึ่งเนาะ
เอา 2 โลครึ่ง
เอาจริงๆอันนี้เรื่องจริง
ถ้า
3 โลไปเลย
นะ ถ้าไม่ถึงเจ๊อ้อมก็ปอกลูกใหม่แถมไปให้ถึง3 โล นี่เห็นไหมพ่อค้ายุ่ยอีกแล้ว นี่คือโปรโมชั่นนะโปรโมชั่น ดึงดูดดึงดูด <laughs> วันนี้ไม่ต่ำกว่า 2 ตัน
6 โลลูกนี้6 โลมาลุ้นกันว่าจะได้เนื้อเท่าไหร่มาดูก่อนดูตอนช่างก่อนเราจะหาว่า6 โล
นี่6 โลนะครับ
6 โลวันนี้จะลูกค้าบอกเอาเนื้อ2 โลครึ่งก็พอ
ถ้าเกินเอาออกใช่ไหมหรือไง
ให้เจ๊อ้อมกล่าวว่าได้กี่โล
2 โลครึ่ง
2 โลครึ่ง
ไม่เท่าเยอะเดี๋ยวลูกค้าหิ้วไม่ไหว
พี่บอกจัดมาโลด
บอกนานหน่อยนะพี่ลูกหนึ่งประมาณ10
3โล
นาทีนะ พี่จะนอนรออะไรก็ได้นะ
ไม่ถึงหรอก
นี่ดูแม่ค้าปอกไปด้วยก็เพลินไปดีนะครับ
ลูกค้าบอกไม่เป็นไร มือใหม่มือใหม่ใจเย็น
ครับขอบคุณครับเพราะเป็นอย่างหรอกมันไม่ได้อัตรสต้องยืนเนี่ย แมนครับพี่เละ
โอ้โหนี่เนื้อ
สวยๆครับ
โอ้โหปูนี้ก็ครึ่งโลแล้วพี่บ่าว
ภูเดียวครึ่งโล
จริงนะเนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะนุ่นน่ะ
นี่ 6 ขีด
โอ้โหภูเดียว6 ขีด
ครับ
เครื่องลุง
มาเลยนะครับผมกับร้านเจ้อ้อมนะครับผม
ไอโฟน
พิกัดตลาดนัดเรือบินนะครับมีทุเรียนหมอนทองขายแล้วนะครับผมเปิดร้านแล้วนะครับ
ไม่อยู่ดูแจ้งอดีตค่ะ
แวะมาอุดหนุนได้เลยวันนี้ราคาขาย180 บาทนะครับผมเป็นทุเรียนหมอนทองจากระยองเลยนะครับ
จ้า จ้าจ้า เดี๋ยวดูสลิปไปยัง
ดูแต่ละภูครับลูกค้าจ๋า ดูแต่ละภูยั่วๆทั้งนั้นเลย
หนูดูสลิปแล้วใช่ไหม
โอ้โห นี่นะ
สองภูมีโลกว่า
สองภูโลกว่า โอ้โห โลสอง ได้ไหมบ่าว
โล3 ขีด
ใช่ใช่
ใช่ครับ
โล3 ขีดนะ
พอแล้วนะลูกค้ายิ้มไม่ไหว อยู่หลายคนเหรอลูกค้ารับไปสองลูก ลูกค้าอย่ายิ้มมากนะแม่ค้าก็เสียวๆเหมือนกันนะ <laughs> ยิ้มอย่างเดียวเลยลูกค้า ของแพงเราต้องเก็บทุกเม็ดนะพี่นะ เก็บสวยๆก่อนเดี๋ยว อันนี้ลูกงามๆพี่ดิวรับโทรศัพท์ให้แม่หน่อยลูก
FC ที่อยู่ทางบ้านนะ ถ้าจะโทรสั่งนะผมสั่ง LINE MAN นะผม 098-468-3038 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 081-044-0231 นะผม โทรสั่ง LINE MAN ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อในแฟนเพจ Facebook ร้านเจ้อ้อม ตลาดนัดเรือบินได้เลยนะครับผม
ได้อยู่เนาะถือว่าเปลือกไม่หนาหรอกเนาะเพราะมันลูกใหญ่เนาะ
แฟนเพจก็จะ
ไม่หนาแล้วครับ
ให้แอดมิน
ก็สมน้ำสมเนื้อเนาะ
คอยไล่ตอบคอมเมนต์นะครับผม ลูกค้าส่ง
เออ2 โลแล้ว
ชื่
2โลแล้ว
เห็นไหมนะเห็นไหมอู้ถ้าเจ๊อ้อมซื้อหวยต้องถูกแน่ๆเลยงวดนี้
อที่อยู่แล้ว ซื้อที่อยู่เอ้ยส่งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรให้ลูกค้าเช็คราคาให้ได้นะผมสำหรับส่งต่างจังหวัดนะลูกค้าก็สามารถสั่ง มาในแฟนเพจได้เลยนะครับผมเดี๋ยว แอดมินก็ทยอยตอบให้นะครับผมมีส่งต่างจังหวัดนะครับ
ภูนี้ครึ่งโลพอดี2 โลครึ่ง
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหมมาลุ้นกัน
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน FC ทางบ้านมา
ครึ่ง หมดยังภูสุดท้ายใช่ไหมครับเนี่ย
ภูสุดท้าย ตอนนี้ได้2 โลเป๊ะ
พี่เอาไว้รู้วันที่16ได้ป่ะ เอาไว้รู้วันที่16ทีเดียวได้เปล่าอันนี้น่าจะ4 ขีดพลาดไปนิดนึง
ป้า
อุ้ยเป๊ะเลยพี่
2 โลครึ่งเป๊ะเลย
จริงเลยอ่ะ แม่นมากเลยพี่น้องงวดนี้รวยนะพี่นะ
นะ วันนี้
ถ้าใครอยากจะมานะร้านอ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับ เจ้าขายทุกวันนะ
เดี๋ยวขายทุกวันจ้าร้านเปิดประมาณ 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะหมดก่อนก็กลับก่อนจ้ะ
11 โมงถึง4 ทุ่มหมดก่อนกลับก่อนนะครับ
ขายจะอยู่ไกลๆก็โทรมาถามก่อนหรือว่าทักมาถามก่อนก็ได้
ทางเบอร์โทรหน่อยครับเจ้า
จ้าเบอร์โทรที่ร้านก็ 081-044-0231 และ 098-468-3038
ละแวกใกล้เคียงมีแอปอะไรบ้างครับ
มีก็ ตอนนี้ ปกติก็เข้ากับ LINE MAN แต่ว่าตอนนี้ปิดแอปไว้ถ้าลูกค้าจะสั่งก็สั่งทางเพจร้านเจ้อ้อมได้เลย
อ๋อ โอ้โหภูใหญ่มากนะ
ตรงนี้ 4 โล
เหลืองเลยนะ
ตรงนี้4 โลเนี้ยก็ต้องมี2 โลนะพี่ทำเป็นเล่น
ใช่ไหม โอ้โห
สวยๆทั้งนั้นเลย
ตรงนี้4 โลเนี้ยต้องมี2 โลนะพี่
ใช่ครับผม
ถ้างานไม่ใช่ร้านเจ๊อ้อมไม่คุ้มนะพี่เนาะสมกับการรอคอยเอานี่เรื่องจริงเรื่องจริง
ใช่ ใช่ใช่ ทุเรียนไหมครับ
ภูนี้7 ขีด
ทางร้านก็จะมีถุง ไว้รองนิ้วให้ลูกค้าแตะดูเนื้อก่อนนะครับผม
แต่ละภูเต็มภูเต็มภู
โอ้ลูกค้าเพิ่มเหรอลูก
ลูกค้าสั่งเพิ่มครับ
โอ้ลูกค้ารับเพิ่มโอ้ลูกค้าบอก10
เห็นเนื้อ
โลไม่พอ
ใช่ เนื้อสวยๆสั่ง
ลูกค้าน่ารักลูกค้ารับเพิ่มลูกค้าบอกน้อยไป
เอาแบบ แต่ลูกนี้เอาสุกกำลังกินนะเนี่ย
ทักแชทเพจร้านไว้เลยหรือโทรเบอร์ร้านได้เลยนะจ๊ะ
ดีครับถ้าใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนึ่งกด channel นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะใครจะมาร้านเจ้อ้อมนะอยู่ตลาดนัดเรือบินนะ มาอุดหนุนกันได้นะครับแล้วก็ใกล้เคียงก็มีใกล้ๆแบงนะ ครับเดี๋ยวลาไปก่อนสวัสดีครับ
แตงแม่
FC ที่ เข้าไปติดตาม
มาเรามาลุ้นลูกนี้อยู่ลุ้นลูกนี้อยู่2 โล
ทาง ไลฟ์สด ร้านทุเรียนร้านเจ๊อ้อมได้เลยนะครับผมเจ๊อ้อมก็มีการไลฟ์สดอัปเดตราคาทุกวันนะครับ
4โล 4 โล
เข้าไปกดติดตามกด subscribe ให้กำลังใจกันได้นะครับผม อยากกินทุเรียนสวยๆลูกใหญ่ๆต้องมาร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับ
นึก
มีขายทุกวัน
ว่าตก รถแห่ไปแล้วพี่บ่าว
ยังครับยัง ดำเบิดเลยแก <laughs> ตากแดดดำเบิด
โอ้ลูกนี้4 โลได้เนื้อโล8 ถือว่าคุ้มอยู่นะ
โลแปดครับผม กับอีกหนึ่งลูกนะ
ถุงละลูกถุงละลูก
ถุงละลูกไปเลย
ลูกค้าเพิ่มอีกลูกหนึ่งลูกค้าบอกไม่พอมาร้านนี้ต้องจุกจุก
เพิ่ม ไม่พอ
ถ้าไม่จุกไม่หยุด
ใช่ ไม่หยุด
หยุดไม่อยู่ พี่ถามจริงกินกี่คน มันเยอะนะเนี่ย
เยอะ หลายคนอยู่ครับ
หลายคนเหรอ
ซื้อของฝากได้นะหรือกลับไปฝากต่างจังหวัด
โอ้พี่บ่าว
โอ้โห
ยอด
สวยๆเลยครับ อันนี้เป็นเนื้อกำลังกินนะครับเนี่ย
จ้ะ
โอ้โห สวยๆขอบคุณครับ
ภูเดียวอ่ะต้องมีครึ่งโลครึ่งโลแต่ละภูคือสุดยอดมาก6 ขีด
โล 6 โลเอ้ย6 ขีด
สองภูโลภูละโลอย่างเงี้ยที่ร้านอ่ะ
ใช่ นี่
ฟ้าหายไปไหนแล้ว
กำลังเดินทางอยู่ครับรถติดครับรถติด
หายไปโอ้ เลย
ใช่ โอ้ โอ้ห่วง
ตอนเย็นเราไปทานนี่ไหมตลาดนัดสุวรรณภูมิไหม
ไปครับ
ทันไหมทันไหม น่าจะทันอยู่นะ
ทัน
แล้วร้านเพื่อนบ่าวที่ไหนที่บอกว่าอยู่นั่นน่ะ ร้านส้มตำอะไรอ่ะ
อ๋อ เขาบอกว่า ยังไม่ว่างวันเนี้ย
เอาเหรอ
ใช่
เป็นไรไม่ว่าง
จัดไป3 ลูกจุกๆเลย
เข้าไปเลยเป็นไง
นี่3 ลูก จุก ทุกลูก ลูใหญ่ๆ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ
ถ่ายรูปไปนะ ถ่ายรูปหน่อยนะ 1 2 3 ขอบคุณค่ะ
จัดไปเลยนะครับผม
ถูกเลยแล้วค่ะ
มาเลยใหญ่ๆ
ถึงไหม